แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ใส่ปุ๋ยตั้งแต่ดอกบานนะครับ โดยใช้สูตรเสมอนะครับ ถามทำไมใส่ ใส่ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากทุเรียนเรามีดอกเยอะ การให้การกินอาหารนะครับ การต้องการอาหารต้องการปริมาณมากนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ย ช่วงนี้นะครับ คือ อาหารจะไม่พอจะทำให้ดอกร่วง เป็นหางแย้แล้วจะร่วงนะครับ นี่ ใส่ตั้งแต่ดอกบานนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีร่วงน้อยมากนะครับ นี่ครับ นี่ ร่วงน้อยมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ปัญหาของเกษตรกรนะครับ ถ้า ความเชื่อของเกษตรกรถ้าเรา ว่าถ้าใส่ปุ๋ยช่วงนี้นะครับ จะทำให้แตกใบอ่อนนะครับ เห็นไหมครับว่านี่แปลงนี้ใส่ตั้งแต่ดอกบาน ใบอ่อน ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีใบอ่อนนะครับ